เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรากันก่อนเลย เมื่อมันได้กลายมาเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ประจำวันนี้เลยก็ว่าได้และในตอนนี้สื่อแทบทุกสำนักก็รายงานข่าวออกมาตรงกันหมดแล้วว่าตัวของทางเทรนต์นั้นจะอำลาสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราไปหลังจากที่เขาหมดสัญญากับทีมตอนสิ้นสุดฤดูกาลนี้และจะย้ายไปซบอกทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดโดยที่เจ้าตัวจะเป็นการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวหลังหมดสัญญากับทีมของเราดังกล่าวข้างต้น จากสถานการณ์ณปัจจุบันนั้นมันเหลือเพียงแค่การเจรจารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นก่อนที่ตัวของเขาจะสามารถตกลงข้อตกลงเงื่อนไขต่างๆกับทางเรอัลมาดริดได้บรรลุลุร่วง ทว่าล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมาหลังจากมันมีแฟนบอลบางส่วนของสโมสรเราเองมีการเข้ามาถล่มบรรดาผู้บริหารในถิ่นแอนฟิลด์ว่าทำไมถึงตัดสินใจที่จะปล่อยให้ตัวของทางเทรนต์ย้ายออกจากทีมไปแบบง่ายๆเช่นนั้นแล้วทีมของเราเองไม่ได้มีความพยายามที่จะรั้งตัวเขาเอาไว้เลยหรือไม่อย่างไรกัน ทว่าล่าสุดตามข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมาจากทางมาก้าสื่อชื่อดังจากประเทศสเปนนั้นมันกลับเป็นตรงกันข้ามกันเลยทีเดียวเพราะในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นลิเวอร์พูลมีความพยายามจะยื่นข้อเสนอในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวของทางเทรนต์ไปพิจารณาแล้วหลายต่อหลายรอบแต่ทุกครั้งเราก็ถูกตัวของนักเตะเองตอบปฏิเสธข้อเสนอเหล่านั้นกลับมาทั้งหมดจนสุดท้ายเขาใกล้จะไปลงเอยกับทางเรอัลมาดริด ทั้งหมดมันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการของทางเรอัลมาดริดอยู่แล้วกับการที่พวกเขาพยายามเดินหน้าเซ็นสัญญากับบรรดานักเตะที่กำลังใกล้จะหมดสัญญากับต้นสังกัดของพวกเขานะโจเซ่ เฟลิกซ์ ดิอาสนักข่าวที่เชื่อถือได้จากทางมาก้าระบุ มันก็เหมือนกับความพยายามก่อนหน้านี้ของพวกเขาที่เดินหน้าไล่ล่าการเซ็นสัญญากับทางอัลฟองโซ เดวิสมาจากทางบาเยิร์นมิวนิกแต่ในเคสนั้นตัวของนักเตะเองมีการยื่นคำขาดกับทางบาเยิร์นว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องยื่นข้อเสนอเข้ามาให้มากกว่าที่ตัวของเขาตกลงกับทางเรอัลมาดริดซึ่งเมื่อทางบาเยิร์นยอมทำเช่นนั้นมันจึงทำให้พวกเขาสามารถที่จะต่อสัญญากับนักเตะต่อไปได้ แต่สำหรับเคสของทางอาโนนั้นพวกเราก็ต่างรู้ดีว่าเรอัลมาดริดให้ความสนใจในตัวเขามาอย่างยาวนานและเป้าหมายสุดท้ายของตัวนักเตะเองก็แสดงออกมาอย่างชัดเจนมาโดยตลอดด้วยเหมือนกันว่าเขาไม่มีความต้องการที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลเลยไม่ว่าข้อเสนอที่ถูกยื่นเข้ามานั้นจะเป็นเช่นไร ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็คือลิเวอร์พูลมีการยื่นข้อเสนอไปให้ตัวของนักเตะพิจารณาหลายครั้งแต่ก็ถูกตอบปฏิเสธกลับไปทั้งหมดเพราะเขามุ่งมั่นที่จะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดเพียงแค่ทีมเดียว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวอนาคตของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อีกเช่นเดียวกันถ้าเราจะเปลี่ยนจากมุมมองของตัวนักเตะเองมาดูความคิดเห็นของบรรดาแฟนบอลของสโมสรของเรากันบ้าง เพราะนอกจากในรายของทางเทรนต์แล้วมันยังมีอีก2สตาร์ดังภายในทีมของเราที่ก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกันไม่ว่าจะเป็นตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์และรวมถึงทางเวอร์กิลฟานไดค์ปะกรังกัปตันทีมของเราก็ด้วยหลังจากพวกเขาทั้ง3คนต่างก็กำลังจะหมดสัญญากับทีมของเราในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้กระนั้นทางทรอยดีนี่อดีตศูนย์หน้าของทางแตงอารวาสวัตฟอร์ดที่ในตอนนี้ก็ได้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูให้กับทางทอล์กสปอร์ตสื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็มีการออกมาฟันธงเลยว่าความแตกต่างในความรู้สึกของแฟนบอลที่มีต่อตัวเทรนต์นั้นอาจจะไม่ได้เหมือนกันกับเคสของทางซาลาห์และฟานไดค์เนื่องด้วยสาเหตุที่ว่าตัวของทางเทรนต์เองนั้นเป็นเด็กปั้นและเป็นเด็กท้องถิ่นของเมืองลิเวอร์พูลเองด้วยทำให้อารมณ์ความรู้สึกนั้นมันมีร่วมกันมากกว่าค่อนข้างเยอะ แน่นอนว่าหากสุดท้ายแล้วเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มีการย้ายออกจากสโมสรไปจริงบรรดาแฟนบอลของทางลิเวอร์พูลจะมีอารมณ์ร่วมมากกว่าคนอื่นๆนะดีนี่กล่าว ผมรู้ว่าฟอร์มการเล่นของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นสุดยอดมากแค่ไหนเช่นเดียวกันกับในรายของทางเวอร์กิลฟานไดค์ก็ด้วยแต่เราต้องไม่ลืมข้อเท็จจริงที่ว่าเทรนต์เองเป็นหนึ่งในนักเตะที่บรรดาแฟนบอลจะพูดว่าเขาลงเล่นกับเรามาตั้งแต่เขายังเป็นเด็กเรารู้จักคุณแม่ของเขาเรารู้จักพี่น้องของเขาและเราก็มีครอบครัวที่ค่อนข้างจะมีความสนิทสนมชิดเชื้อกัน ดังนั้นแน่นอนว่าเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดนั้นมันย่อมจะมีร่วมกันมากกว่าและผมก็คิดว่าหากไปเปรียบเทียบกับนักเตะอีก2คนที่เหลือที่เขากำลังจะหมดสัญญากับทางลิเวอร์พูลแล้วตัวของทางเทรนต์จะเป็นคนที่แฟนบอลรู้สึกรู้สามากที่สุดหากสุดท้ายแล้วเขาเลือกตัดสินใจที่จะย้ายออกจากสโมสรไปดังกล่าวข้างต้น นี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสำคัญของนักเตะแต่ละคนที่มีต่อทีมนะแต่มันเป็นความสัมพันธ์ของนักเตะแต่ละคนที่มีต่อท้องถิ่นของพวกเขาต่างหากล่ะ ในๆก็ฟังเรื่องราวที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องความคิดเห็นของบรรดาแฟนบอลของสโมสรของเราที่มีต่อความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดดังกล่าวข้างต้นกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันแต่เราจะมาดูกันดีกว่าว่าในสื่อสังคมออนไลน์นั้นมันมีการพูดถึงเกี่ยวกับตัวของทางเทรนต์เอาไว้อย่างไรกันบ้าง เมื่อทาง Daily Mail สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็มีการขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่เลยว่าแฟนบอลของทางลิเวอร์พูลที่โกรธกริ้วกำลังมีการออกมากระตุ้นให้ทางอาร์เนอร์สล็อตอย่าได้ส่งตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ลงเล่นตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้และนอกจากนั้นยังมีการกระตุ้นให้ริบปลอกแขนรองกัปตันทีมของเขากลับมาอีกด้วยหลังจากตัวของนักเตะกำลังใกล้จะไปลงเอยด้วยการย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นต์ไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดดังกล่าวข้างต้น เมื่อเราขยับเข้าไปดูไส้ในของข่าวดังกล่าวก็จะพบว่าทางเดลี่เมลเองก็มีการร่ายยาวมาตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันก่อนที่ตัวของทางเทรนต์ใกล้จะย้ายไปอยู่ในถิ่นซานติอาโกเบร์นาบิวในครั้งนี้ก่อนที่พวกเขาจะมีการสรุปรวมความคิดเห็นจากสื่อสังคมออนไลน์ที่มาจากบรรดาแฟนบอลของลิเวอร์พูลของเราเองที่ได้แสดงออกถึงความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งต่อการกระทำของตัวนักเตะในครั้งนี้เพราะนั่นจะเป็นการย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวซึ่งสโมสรของเราไม่ได้ผลตอบแทนอะไรเลยหรืออาจจะเรียกได้ว่าเลวร้ายกว่ากรณีของทางฟริเป้คูตินโญ่ด้วยซ้ำไปเพราะในตอนนั้นที่เขาย้ายไปอยู่กับทางบาร์เซโลนายังทำเงินให้กับทีมของเรามหาศาลถึง142ล้านปอนด์ อาทิความคิดเห็นของแฟนบอลท่านหนึ่งที่มีการโพสต์เอาไว้ว่า โดยส่วนตัวแล้วผมจะเลือก drop ทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้นะอย่าปล่อยให้เขาได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมจนกระทั่งจบซีซั่นและเราจะไม่ปล่อยให้เขามีโอกาสได้มาบอกลาเราด้วย ผมจะไม่ส่งให้เขามีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองเขาจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับการเฉลิมฉลองการคว้าแชมป์ร่วมกับทีมหรือจะต้องไม่ได้อยู่ในขบวนพาเหรดปล่อยให้เขาได้รับชมทีมจากทางบ้านก็พอ ขณะที่แฟนบอลอีกท่านหนึ่งก็เห็นด้วยกับความคิดนี้และมีการออกมาโพสต์ว่า อย่าให้เขาได้ลงเล่นอีกแม้แต่เกมเดียวเลยนะอย่าปล่อยให้เขาได้ก้าวเท้าเข้ามาสู่สนามแอนฟิลด์ตอนที่ทีมของเรากำลังชูถ้วยแชมป์หรืออีกหนึ่งคนที่ก็พูดไปในทิศทางเดียวกันด้วยข้อความว่า ปล่อยให้ตัวของทางเทรนต์เป็นตัวสำรองไปจนกระทั่งจบฤดูกาลนั่นแหละ เมื่อฟังมุมมองของบรรดาแฟนบอลที่มีต่อโอกาสการย้ายทีมของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวของเขาอีกเช่นเดียวกันแต่คราวนี้เราจะขยับมาดูทาง Losing the Kop สื่อที่เจาะข่าวของทีมเรากันบ้าง เมื่อพวกเขาก็มีการไปขุดเอาบทสัมภาษณ์ของตัวเทรนต์เองย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมาเมื่อปี 2020 หรือ 5 ปีที่แล้วซึ่งในตอนนั้นตัวของเขาตกเป็นกระแสข่าวลืออย่างหนักเรื่องโอกาสการย้ายไปอยู่กับทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและรวมถึงทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแต่ตัวของทางเทรนต์เองณเวลานั้นก็มีการประกาศกร้าวเอาไว้เลยว่าหัวใจของเขาอยู่กับทางลิเวอร์พูลเท่านั้นและไม่มีทางเลยที่เจ้าตัวจะคิดเรื่องการอำลาสโมสรของเราและย้ายไปค้าแข้งในเวทีของลาลิก้าประเทศสเปน ซึ่งหมายความว่าการตัดสินใจของตัวนักเตะณปัจจุบันที่เลือกจะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดนั้นมันคือการกลืนน้ำลายครั้งใหญ่ของตัวเทรนต์เองที่เขาเองก็อาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำไปว่านี่คือสิ่งที่เขาเคยประกาศเอาไว้เช่นนั้นในอดีต ผมไม่เคยคิดเรื่องการย้ายทีมเลยนะมันไม่เคยเข้ามาอยู่ในหัวของผมเลยด้วยซ้ำเทรนต์กล่าวเอาไว้ณช่วงเวลานั้น ผมรักในสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลแห่งนี้มาโดยตลอด และผมเองก็จะคอยสนับสนุนและตามเชียร์พวกเขาเสมอไป ผมจะลงเล่นให้กับพวกเขาแบบนี้เสมอไปนะ ดังนั้นมันไม่มีทางเลยที่ผมจะต้องไปคิดถึงเรื่องราวของการย้ายทีม และมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทำให้ผมต้องทำแบบนั้นด้วย ใช่เลยในตอนนี้ผมไม่เคยมีความคิดแม้แต่นิดเดียวกับการที่ผมไปนั่งอยู่ในห้องเล่าแต่ฝันว่าผมจะต้องย้ายไปอยู่กับสโมสรแห่งนั้นหรือสโมสรแห่งนี้ ในตอนนี้ผมคือผู้เล่นของทางลิเวอร์พูล ผมรักสโมสรมากกว่าสิ่งอื่นใดทั้งนั้น ผมรักทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลของเรา ผมรักแฟนบอลและรักผู้คน ผมรักเมืองเมืองนี้ด้วย ดังนั้นมันจะมีเหตุผลอะไรกันล่ะที่จะทำให้ผมจำเป็นจะต้องคิดถึงเรื่องการย้ายทีมจริงไหมล่ะ ทั้งนี้เราจะเห็นได้เลยว่าจากสิ่งที่ตัวของทางเทรนต์เคยพูดเอาไว้กับการปฏิเสธโอกาสในการย้ายไปสู่เวทีลาลิก้าในอดีตที่ผ่านมานั้น แต่หลังจากเวลาล่วงเลยไปเพียงแค่ 5 ปีเท่านั้น ความคิดของเขาณปัจจุบันกลับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางตรงกันข้าม และในตอนนี้เจ้าตัวก็มีโอกาสสูงมากที่จะทิ้งสโมสรที่ครั้งหนึ่งเขามีการออกมาประกาศเลยว่ามีความรักให้กับทีมของเรามากมายขนาดนั้น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูมุมมองของทางดิทมาฮามันอดีตดาวเตะชื่อดังของทีมเรากันบ้าง เมื่อเขาเองก็มีการออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการย้ายทีมของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ดังกล่าวด้วยเหมือนกัน หลังจากก่อนหน้านี้มันก็มีบทวิเคราะห์ไปกันต่างๆนานาว่าสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ตัวของเขาเลือกจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ของทางลิเวอร์พูลไปนั้นมันคืออะไรกัน ย้อนกลับไปในช่วงก่อนหน้านี้มันก็มีบทสัมภาษณ์ช่วงหนึ่งที่ตัวของทางเทรนต์เองออกมายอมรับเลยว่าแรงผลักดันของเขาในตอนนี้มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงิน แต่เป็นในเรื่องของความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เจ้าตัวมีจุดหมายสูงสุดต้องการจะคว้าบัลลงดอร์มาครองให้ได้ ซึ่งหากเขาทำมันได้สำเร็จก็จะเป็นผู้เล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กที่สามารถจะคว้ารางวัลนี้มาครองได้เป็นคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์อีกด้วย แม้กระนั้นตัวของทางฮามันก็มีการออกมาเตือนสติทางเทรนต์เลยว่าต่อให้เขาได้ย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดสมใจหมายก็อย่าหวังว่าจะได้รางวัลบัลลงดอร์ไปแบบง่ายๆและโอกาสที่เขาจะทำมันได้สำเร็จนั้นก็แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำไป ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์คิดว่าอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องโอกาสในการคว้าบัลลงดอร์ของเขาฮามันกล่าว และผมก็ยังไม่รู้อีกด้วยว่าเขาจะสามารถก้าวขึ้นมาคว้าบัลลงดอร์ได้อย่างไรกับการที่เขาลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาแบบนี้ คุณอาจจะบอกได้ว่าในอดีตที่ผ่านมาเราเคยเห็นทางฟาบิโอ คานนาวาโรเคยคว้ารางวัลนี้มาแล้วทั้งๆที่เขาลงเล่นในตำแหน่งปากหลังตัวกลางแต่นั่นก็เกือบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะ การย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดคงจะไม่ได้ส่งผลให้โอกาสของเขาลดน้อยถอยลงไปอะไรแบบนั้นหรอก และเขาก็จะมีโอกาสลุ้นตำแหน่งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในทุกๆปีด้วย มันจะทำให้สปอตไลท์ทั้งหมดส่องมาที่ตัวเขามากยิ่งขึ้น แต่หากสุดท้ายเหตุผลจริงๆที่เขาเลือกจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดหรือการที่เขาต้องการจะย้ายไปลงเล่นที่นั่นก็เพราะว่าเจ้าตัวอยากจะได้รางวัลบัลลงดอร์แล้วล่ะก็ผมก็สามารถจะบอกเอาไว้ตรงนี้ได้เลยนะว่าให้เขาลืมมันไปเสียเถอะและหากเขาอยากจะทำมันได้จริงๆการที่เขาอยู่กับทางลิเวอร์พูลต่อไปจะมีโอกาสได้มากกว่าด้วยซ้ำไปซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าความคิดในหัวของเขาจริงๆแล้วเขาจะมองในประเด็นเหล่านี้เอาไว้อย่างไรกันบ้าง หลังจากฟังคำแนะนำของอดีตนักเตะเก่าของเรากันไปแล้วคนหนึ่งข่าวต่อไปของวันนี้พ่อมันจะขอพาเพื่อนๆมาดูมุมมองของทางไมเคิลโอเว่นอดีตหัวหอกความเร็วสูงของทีมชาติอังกฤษกันบ้าง เมื่อเจ้าตัวเองก็เคยทำเหมือนกับทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในอดีตที่ผ่านมาหลังจากเขาเคยอำลาถิ่นแอนฟิลด์ของเราและย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดย้อนกลับไปเมื่อปี 2004 แต่ในตอนนั้นทีมของเรายังได้เงินค่าตัวของเขากลับมาที่ตัวเลข 8 ล้านปอนด์ด้วยกัน นั่นจึงทำให้ตัวของทางโอเว่นมีประสบการณ์โดยตรงในเรื่องเหล่านี้และเขาก็มีการออกมาให้คำแนะนำกับตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เลยว่าหากต้องการที่ปรึกษาก็สามารถจะต่อสายตรงโทรศัพท์มาพูดคุยกับเขาได้ทุกเมื่อ หากถามว่าผมเปิดกว้างสำหรับการพูดคุยไหมนะหรอแน่นอนที่สุดว่าหากเขาอยากจะติดต่อมาหาผมเขาก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับผมได้เลยนะโอเว่นกล่าว มันมีนักเตะหลายต่อหลายคนเลยนะที่มีการพูดคุยกับผมอยู่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือการที่ตัวของทางเทรนต์ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดนั้นมันไม่ได้เกี่ยวเลยว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่ดีหรือไม่ดีเพราะคุณจะรู้ได้ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่อย่างไรนั้นมันอาจจะต้องผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นไปก่อนสัก10 ปีหรืออะไรแบบนั้น นั่นแหละคือเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมผมถึงจะไม่บอกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีหรือเป็นการตัดสินใจที่ไม่ดีสุดท้ายแล้วคุณก็จำเป็นจะต้องอยู่กับมันในแนวทางที่คุณได้เลือกไปแล้ว ในช่วงเวลาอดีตที่ผ่านมาผมเองก็เคยตัดสินใจไปแบบนั้นนะและผมก็ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงมันด้วย จากมุมมองของตัวเทรนต์เองเขาจะตัดสินใจขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงในหลายๆอย่างที่เขากำลังต้องเผชิญอยู่ณเวลานี้และผมก็เชื่อว่านั่นจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดสำหรับตัวของเขาในตอนนี้ด้วย มันจะเป็นสิ่งที่เขาต้องใช้ชีวิตต่อไปนับจากนี้ไปจนกระทั่งช่วงที่เหลือของเส้นทางอาชีพของเขาผมมั่นใจเลยว่าเขาเองจะโอเคกับตัวเลือกนี้นะ หากมีคนอื่นๆที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นอย่างอื่นในอนาคตข้างหน้าผมก็คงต้องบอกว่าในช่วงเวลาแต่ละตอนนั้นมันไม่เหมือนกันนะคุณต้องดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นและสิ่งที่มันจะเกิดยังไงมันก็ต้องเกิดมันไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางริโอเฟอร์ดินานด์อดีตปะการังระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง เมื่อเขาได้ชี้ชัดลงมาเลยว่าจากการที่ลิเวอร์พูลกำลังจะเสียตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปนั้น พวกเขาจำเป็นต้องหันมาให้ความสำคัญในการเร่งการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับอีก2สตาร์ดังที่เหลือ ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเวอร์กิลฟานไดค์ต่อไปให้ได้ ในช่วง 2 ปีหลังเราเห็นการแข่งขันกันของม้า 2 ตัวนะ ระหว่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางอาร์เซนอลที่ไล่ชิงความสำเร็จกัน เฟอร์ดินานด์กล่าวแต่ในการแข่งขันฤดูกาลนี้การแข่งขันมันไม่ได้สูสีเลยนะ เพราะลิเวอร์พูลเองไม่มีผู้ท้าชิงทีมอื่นๆขึ้นมากดดันพวกเขาเลย แต่คุณก็ยังคงต้องยกเครดิตให้กับพวกเขานะ ผมคิดว่าพวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดในการแข่งขันฤดูกาลนี้แล้ว พวกเขามีนักเตะที่สามารถจะตัดสินเกมได้ดีที่สุดอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์แล้วก็ยังมีปะการังตัวกลางที่เก่งที่สุดในลีกนี้อย่างทางเวอร์กิลฟานไดค์อีกด้วย นั่นแหละคือเหตุผลหลักที่อธิบายได้ว่าทำไมพวกเขาถึงสามารถจะก้าวขึ้นมาอยู่ในจุดนี้ได้ และมีโอกาสสูงมากที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ลีก แต่ผมก็คงต้องบอกว่าสิ่งที่พวกเขาจำเป็นจะต้องทำในตอนนี้ก็คือความพยายามในการรั้งตัวพวกเขาทั้งคู่เอาไว้กับทีมต่อไป ด้วยวัย 32 และ 33 ปี โมซาลาห์และทางฟานไดค์บางทีน่าจะเป็นนักเตะที่ฟิตที่สุดในตำแหน่งของพวกเขาด้วยอายุอานามเท่านี้แล้วนะ และพวกเขาก็ยังคงสามารถที่จะลงเล่นในเกมระดับสูงที่สุดต่อไปได้อีก 3 ปีเป็นอย่างน้อย มันไม่มีข้อสงสัยในเรื่องเหล่านั้นเลย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูบทวิเคราะห์จากทาง liverpool.com สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะกันบ้าง เมื่อพวกเขาก็มีการทำคาดหมายขึ้นมาเลยว่า 11 ผู้เล่นตัวจริงในการแข่งขันฤดูกาลหน้าสำหรับทีมของเรา เมื่อไม่มีตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่กำลังจะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดนั้น เราจะมีรูปร่างหน้าตาของ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงเป็นอย่างไรกันบ้าง โดยมีการตั้งสมมติฐานเอาไว้ว่าทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเวอร์กิลฟานไดค์จะอยู่กับทางสโมสรของเราต่อไป แน่นอนว่าในตำแหน่งผู้รักษาประตูนั้นจะยังคงเป็นทางอาริสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราลงเฝ้าเสาตามปกติ แต่ในตำแหน่งแบ็คขวาแทนที่ของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั้นก็มีโอกาสสูงมากที่จะเป็นในรายของทางเชเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาตัวเก่งจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่กำลังตกเป็นกระแสข่าวอย่างหนักกับทีมของเราที่เขาอาจจะได้ย้ายเข้ามาแทนที่ ในตำแหน่งคู่ปากหลังตัวกลางก็มีโอกาสที่เราอาจจะได้เห็นเพื่อนร่วมทีมเลเวอร์คูเซนอย่างทางปิเอโรอินกาปีย้ายเข้ามาจับคู่กับทางเวอร์กิลฟานไดส่วนทางแบ็กซ้ายก็มีโอกาสที่เราอาจจะได้ตัวทางมิลอสเคอร์เคสมาจากทางบอร์นมัธด้วย แผงมิดฟิลด์3คนไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะไลอันกราเวนแบกจะยังคงจับคู่กับทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์โดยมีทางโดมินิกโซบอสไลเป็นตัวทำเกม ตัวรุกริมเส้นทางฝั่งขวายังคงเป็นหน้าที่ของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ส่วนทางปีกซ้ายก็น่าจะยังคงเป็นหน้าที่ของทางโคดี้กักโปโดยมีโอกาสที่เราอาจจะได้เห็นนักเตะสตาร์ดังอย่างทางอองตวนเซเมนโยย้ายเข้ามาทดแทน ในตำแหน่งศูนย์หน้ามันก็มีกองหน้าหลายคนที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางแฮร์รี่เคนที่โจ้ตัวเองก็อยากจะย้ายกลับมาโชว์ฝีเท้าในเวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหรือแม้กระทั่งในรายของทางอเล็กซานเดอร์อีซักที่ทีมของเราก็ต้องการตัวเขาเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากจะติดก็แค่เรื่องค่าตัวของเขาที่ถูกโกงเอาไว้จนโอเวอร์ไปเลยทีเดียว แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ